เข้าสู่ช่วงประกาศผลประกอบการงวดไตรมาสหนึ่งกันแล้ว ทำให้นักลงทุนต่างมองหาหุ้นที่กำไรสุทธิจะเติบโตอย่างโดดเด่น เพื่อหาจังหวะเข้าสะสมสร้างผลตอบแทนที่ดีต่อการลงทุน ดังนั้น Wealthy Thai จึงได้รวบรวม สี่ หุ้นเด่น ที่นักวิเคราะห์ได้ออกมาประเมินกันว่ากำไรไตรมาสนี้จะเติบโตอย่างแข็งแกร่ง จะมีหุ้นตัวไหนบ้าง และจะยังน่าสนใจหรือไม่ไปรับชมกันได้เลย เริ่มจาก ไอ วี แอล ให้ราคาพื้นฐาน หกสิบห้า บาท นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่ากำไรสุทธิไตรมาสหนึ่งจะเติบโต หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน และเติบโต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน โดยได้รับปัจจัยสนับสนุนจากปริมาณการขายเพิ่ม ผลิตภัณฑ์มีมาร์จิ้นดีขึ้น ยกเว้นไฟเบอร์ที่ทรงตัว รวมทั้งยังมีกำไรสต็อกกว่า สองพัน ล้านบาทอีกด้วย ถัดมาท็อป ให้ราคาพื้นฐาน หกสิบเจ็ด บาท คาดกำไรสุทธิไตรมาสหนึ่งที่ หกจุดแปด พันล้านบาท เติบโต หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน และเติบโต สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน โดยได้รับแรงสนับสนุนจากค่าการกลั่น คาดเพิ่มขึ้นกว่า เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน และเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน มาอยู่ที่ระดับ เจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล และประเมินกำไรสต็อกสุทธิกว่า ห้าจุดสาม พันล้านบาท รวมทั้งกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนกว่า สองร้อย ล้านบาท แม้มาร์จิ้นอะโรเมติกและน้ำมันหล่อลื่นลดลง ตามมาด้วย จี เอฟ พี ที โดยคาดกำไรสุทธิ สองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท เติบโต สามร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน และเติบโต สี่ร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน โดยนักวิเคราะห์กลับมาชอบ จี เอฟ พี ที ที่สุดอีกครั้ง แม้สถานการณ์ด้านวัตถุดิบอาจยังไม่กลับสู่สภาวะปกติ แต่ราคาขายเฉลี่ยที่ยังยืนอยู่ในระดับสูง ยังเป็นปัจจัยหนุนต่อการดำเนินงานให้กลับมาฟื้นตัวได้อย่างโดดเด่น ทำให้ปรับคำแนะนำขึ้นเป็นซื้อ ปรับราคาพื้นฐานเป็น สิบหก บาท บี แปด คงคำแนะนำซื้อให้ราคาพื้นฐาน ห้าสิบสาม บาท แนวโน้มกำไรไตรมาสหนึ่งคาดเป็น นิวไฮรายไตรมาสที่ ยี่สิบสาม ล้านบาท เติบโต สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน และเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน ตามรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากกระแสการทำ Digital Transformation ที่กำลังเป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาด และมองว่าราคาหุ้นที่ปรับฐานลงมาตามกลุ่มหุ้นเทคโนโลยี เป็นโอกาสในการสะสมรับการเติบโตในระยะยาวที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในช่วง สาม ปีข้างหน้า สำหรับ สี่ หุ้นที่ Wealthy Thai รวบรวมมาเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะยังมีอีกหลายหุ้นที่กำไรไตรมาสหนึ่งมีแนวโน้มขยายตัวอย่างโดดเด่น เราหวังว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนไม่มากก็น้อย หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Wealthy Thai ด้วยนะครับ